สวัสดีครับ ผม Sombat LekLek Wattanawilaikul นะครับ motoroops dot com ครับ carlifeway dot com แล้วก็ Smart Life Radio นะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมทดสอบนะครับ ของ NISSAN Note ครับ Compact Car นะครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ มีจุดเด่นที่สำคัญคือดีไซน์ใหญ่ครับ แล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งาน รวมถึงระบบการช่วยเหลือการขับขี่นี่เขาเรียกว่ามีอย่างมากมาย รวมถึงระบบความปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ารูปลักษณ์ตัวรถภายในห้องโดยสาร รวมถึงการขับขี่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ โดยวันนี้เราจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับมาอัมพวาครับเพื่อทดสอบในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็ในเรื่องของ handling พวงมาลัย เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูดีไซน์ของตัวรถ NISSAN Note กันบ้างนะครับ เป็น compact car ครับที่มีดีไซน์ที่สวยงามสไตล์สปอร์ตแบบแฮชแบ็กห้าประตูครับไฮไลท์โดดเด่นที่สำคัญก็คือในส่วนของไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี ครับพร้อมไฟตัดหมอกครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบมุมแมลงนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ครับ มีรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวไปทั้งคันครับ รวมถึงเส้นสายตัวรถด้วย ครับ อันนี้ก็คือภาพโดยรวมของ NISSAN Note ครับ ครับไฮไลท์ที่น่าสนใจของ NISSAN Note คันนี้นะครับก็คือความสะดวกสบายและอรรถประโยชน์ภายในห้องโดยสารครับ กว้างขวางนะครับ ตัวเบาะนะครับสามารถพับได้ครับ เรียกว่าเพิ่มพื้นที่นะครับในการขนถ่ายสัมภาระได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกอันที่น่าสนใจก็คือในส่วนของประตูนะครับ เรียกว่าเปิดได้กว้างครับกว่าชาวบ้านนะครับถึง แปดสิบห้า องศาครับทำให้การเข้าออกภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของหน้าปัดนะครับ รวมถึงพวงมาลัยครับเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ให้การควบคุมเรื่องของระบบเครื่องเสียงครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับพวงมาลัยครับเป็นเอกลักษณ์ในการออกแบบก็คือแบบดีไซน์แบบตัวดีนะครับ เขาช่วยในเรื่องของการเข้าออกห้องโดยสารของผู้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเกียร์ครับ ซี วี ที ครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อรรถประโยชน์ต่างๆนี่เรียกว่าจัดมาอย่างครบครันครับ ตัวเบาะครับ อันนี้ก็ปรับและยกระดับได้ครับด้วยมือครับ ส่วนเรื่องออปชันอะไรต่างๆ ระบบความปลอดภัยต่างๆเขาก็ติดมาให้อย่างครบครันเช่นกันครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์สามสูบตัวนี้ครับ เป็นเครื่องรุ่นเดียวกับตัว Nissan March ครับ ความจุกระบอก ซีซีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ตัวใหม่ครับ ซึ่งมีการพัฒนานะครับทำให้อัตราเร่งหรือการออกตัวเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการขับขี่ใช้งานกันบ้างครับ เส้นทางวันนี้เราเดินทางจากกรุงเทพไปอัมพวาเนี่ยผ่านเส้นทางหลากหลายครับ ทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับ รวมถึง เส้นทางที่คับแคบในพื้นที่ชนบทนะครับ handling พวงมาลัยครับที่กระชับแล้วก็ไวแล้วก็เบาด้วยนะฮะให้น้ำหนักเหมาะมือดีเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ช่วงล่างผมถือว่าใช้ได้ครับเซ็ตมาได้หนึบแน่นดีนะฮะการเข้าโค้งก็ดีกว่ารุ่นเดิมก็คือในตัวของทั้ง Almera แล้วก็ March มากกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยอัตราตีนต้นดีครับแต่ถ้าเกิดจะเร่งจะแซงอะไรก็ตามเนี่ยก็อาจต้องใช้การกะระยะหรือเผื่อเส้นทางนิดหน่อยครับภาพโดยรวมของตัว NISSAN Note นี่ถือว่าตอบโจทย์ตรงใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ขี่นะครับกับเรื่องของรูปลักษณ์ตัวรถเราก็คุยกันไปเยอะแล้วครับแต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยครับวันนี้เราได้ Product Planning มาแนะนำเราครับเดี๋ยวให้ Product Planning เขาอธิบายดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวัสุครับจาก Product Planning ของ Nissan Motor Asia Pacific นะครับ
ครับเอ๊ะที่ว่าเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของไฮไลท์ของคันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับผมอ่าตัวที่เป็นจุดเด่นของเราครับคือเทคโนโลยีของ Intelligent Safety Technology นะครับโดยของ
ครับ
NISSAN Note ของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกของ Nissan ด้วยนะครับ ที่เรามีการติดตั้งระบบอ่า Forward Collision Warning แล้วก็ Forward Emergency Braking นะครับ
ครับ
โดยระบบเนี่ยจะทำงานจากกล้องที่ติดอยู่ที่กระจกด้านหน้ารถนะครับ
นี่ครับ
โดยกล้องเนี่ยจะทำอ่าทำงานโดยการ detect รถยนต์แล้วก็รถยนต์จักรยานแล้วก็คนที่อ่าอยู่ด้านหน้านะครับ โดยถ้าเมื่อรถของเราเราขับรถมาเนี่ยเราสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยระบบก็จะช่วยเตือนเรา และถ้าเมื่อเตือนแล้วเรายังไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ยระบบก็จะช่วยเบรกจนรถหยุดให้ครับ
ครับ ครับ
โดยระบบของเราเนี่ยทำงานได้ถึงความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
ครับเห็นว่า สิบถึงแปดสิบ นี่ยังทำงานให้อยู่
ครับผม
ครับผมแล้วมีตัวอื่นไหมที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งครับ
คือนอกจากระบบนี้นะครับก็ยังมีตัว Lane Departure Warning นะครับที่เมื่อเราออกนอกเส้นทางเลนเนี่ยระบบก็จะช่วยเตือนให้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการติดตั้งระบบอ่า All View Around View Monitor นะครับ ที่ทำงานโดยกล้อง
อ๋อ
สี่ ตัวรอบคัน
ครับ
นะครับโดย
ที่ความเร็วต่ำไม่เกินแปดกิโลเมตร
ใช่ครับอันนี้จะใช้อ่าการใช้งานหลักๆเนี่ยจะอยู่ตอนที่เราถอยรถเข้าจอดในซองหรือว่าจอดอ่าเลียบข้างทางนะครับ
อ๋อ ครับ
โดยระบบเนี่ยจะทำการถ่ายภาพจากสี่มุมนะครับทำเป็นภาพ Bird Eye View สามร้อยหกสิบ องศาให้เราครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยกล้องเนี่ยยังทำอ่าสามารถตรวจจับวัสดุที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวรถได้ด้วยนะครับเผื่อมีอ่าเด็กวิ่งเข้ามาหรือหมาวิ่งเข้ามาในอ่าระยะภาพนะครับ ระบบก็จะช่วยเตือนว่ามีของที่มีสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ครับให้เราระวัง
ครับอันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เป็นไฮไลท์ของตัว NISSAN Note คันนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับผมแนะนำว่าใครที่มีโอกาสไปลองไปสัมผัสไปลองขับกันได้นะครับเราก็น่าสนใจตรงนี้นะครับก็กลับลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผมครับ
ครับจากที่เรารู้จักตัวรถกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้เราดูถึงเรื่องการขับขี่บ้างวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับเป็นบรรณาธิการบริหารครับของนิตยสารคาครับแล้วก็ไทยไดเวอร์ครับคุณวิทูลกุลธวัชชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้การเรื่องการขับขี่รถ NISSAN Note นี่เป็นไงบ้างครับโดยภาพโดยรวม
ครับโดยรวมเราขอเริ่มที่จุดเด่นก่อนแล้วกันครับ
ครับ
จุดเด่นเนี่ยก็ในเรื่องของช่วงล่าง ฮะก็ให้ความรู้สึกมั่นใจในการเกาะถนนนะครับ
ครับ
ช่วงโค้งเนี่ยเราก็เข้าได้ด้วยความเร็วพอประมาณก็ให้ความมั่นใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือความนิ่มนวลของช่วงล่าง
ครับ ครับ
ฮะแล้วก็การซับแรงกระแทกนี่ถือว่านิสสันเซ็ตรถมาค่อนข้างดีสำหรับโน้ตตัวนี้ครับ
ครับ ในแง่อื่นมีอะไรที่อยากจะชมเชยที่อยากจะติติงบ้างไหมครับ
ก็ เอารวมๆครับอย่างฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ที่เขาใส่เข้ามาก็ค่อนข้างมีความไฮเทคหลายอย่างแต่ว่าจะตรงใจกับผู้บริโภคหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนก็หลากหลายครับใช่ก็
ครับ แตกต่างกัน ฉะนั้นก็ต้องไปลองขับไปสัมผัสกันดู
ใช่ครับ
ครับอันนี้
ส่วน ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ ในถ้าเราขับขี่ในเมืองครับช่วงตีนต้นเนี่ยอัตราเร่งก็ถือว่าพอใช้ได้แต่ถ้าเดินทางไกลเนี่ยถ้าเราจะแซงหรือ
ครับ ครับ
จะแซงสิ่งที่กีดขวางเราอยู่เนี่ยก็ต้องเผื่อระยะไว้สักนิดนึงเนื่องจากรถเครื่องเล็กแต่ว่า ตัวรถมีขนาดใหญ่
ครับ
นะฮะก็ต้องเผื่อกันนิดนึง
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะครับ จากบรรณาธิการบริหารของ Thai Driver แล้วก็ Car Magazine ครับ ครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบ NISSAN Note ในครั้งนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับให้สมรรถนะการขับขี่เรียกว่าสมตัวนะครับจุดเด่นที่เราได้รับจากการทดสอบในครั้งนี้นะครับของ NISSAN Note ในรุ่นท็อปก็คือรุ่นของ วี แอล ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนี้ถือว่าให้การตอบสนองที่สมตัวครับ Handling พวงมาลัยก็เรียกว่า control ได้ง่ายนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆที่เขาจัดมาให้นะครับก็ถือว่าให้ความคุ้มค่าพอตัวนะครับแต่ในเรื่องของคุณลักษณ์ของตัวรถเนี่ยอาจจะกินไปถึงในกลุ่มของ Compact Car ซึ่งมีคู่แข่งอยู่เยอะครับฉะนั้นใครที่กำลังเลือกรถรุ่นนี้อยู่ก็จะมาลองสัมผัสมาลองขับดูนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับแต่ผมถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ให้ความน่าสนใจในเรื่องของอรรถประโยชน์นะครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ที่ใหญ่รวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดมาให้ครบครันนะครับใครที่สนใจสามารถที่จะไปลองขับลองสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศไทยเลยนะครับวันนี้ motoroops ดอท คอม ครับ คาร์ไลเวย์ ดอท คอม ครับต้องขอกลับลาไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าครับเราจะนำรถดีๆมานำเสนอให้คุณได้ติดตามกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ